สวัสดีครับทุกคนนี่เราก็อยู่ช่อง Sumet IT เช่นเดิมเช่นเคยวันนี้มีอัปเดตข่าวใหม่ล่าสุดกันสดสด ร้อนๆเลยนะครับผมเนาะเพิ่ง ออกเมื่อวานนี้เองนะครับผมเนาะข่าวนะก็คือ HTC ได้กลับมาแล้วครับทุกคนโอ้โห เอฟเฟกต์ไปได้ต่อครับเอฟเฟกต์อยู่ห้องอัดเหมือนเดิม นะครับทุกคน ก็ HTC ได้มีการ วางเปิดตัวยังไม่วางขายเปิดตัวนะครับผมเนาะ HTC U24 Pro แล้วก็ U24 ธรรมดานะครับผมทุกคนเนาะ คือ HTC แค่รุ่นน้องๆก็เขาจะไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่ถูกปะ แต่รุ่นผมอ่ะ จะรู้จักกันบ้างแหละ ไม่แก่เลยดู <laughs> พูดเอาซะตัวไอ้แก่เลย คือไอ้เครื่อง HTC ที่ผมเคยใช้นะเว้ยเมื่อก่อน เคยใช้นะ รู้สึกว่าตอนนั้นพ่อซื้อให้เครื่องอุ้ยหลายหมื่นอยู่นะพ่อน่ะ เอาเรื่องนั้นท็อปอะทุกคนใช่HTC เนี่ยให้ความรู้นะครับผมทุกคนเนาะก็ HTC เนี่ยเป็นแบรนด์มือถือชั้นนำเลย แล้วก็หากใครไม่รู้นะเพิ่มไปฟังนะนี้ เข้าสู่ช่องมีสาระได้ยังไงโอเคนะครับผม ก็ ตอนนี้นะก็ HTC เนี่ย เป็นเครื่องหรือเป็นยี่ห้อที่ผลิต ที่ใช้ Android เป็นตัวแรกของโลก คือ HTC แบรนด์นี้เลยครับทุกคนน้องๆทุกคนใครที่เกิดไม่ทัน ผมเกิดทันนะ ก็เกิดมาก็ช้าแล้วอ่ะก็ ผมเกิดมาตอนยุคไหนรู้ป่ะ รู้ที่สมาร์ทโฟน เอาง่ายๆผมเกิดมาปี 2000น่ะ ให้นับไปดิ ก็โอ้โหเอาเรื่องนะ เอาเรื่องอยู่ iMobile รู้จักไหมแบรนด์ไทย แบรนด์ของคนไทยเองงั้น iMobile ผมก็ใช้นะ iMobile Nokia เอาซะนี่คือแบรนด์เก่าแก่นะเว้ยทุกคน ไปคือว่า อำลาวงการ ช้าสุดนี่ก็คือ iMobile นะพี่ ผมบอกคนไว้เลย ตอนแรกอะคิดว่าเฮ้ย HTC แน่เลยมันกลับมาครับทุกคน HTC ยังไม่เจ๊งครับเขาบอกว่าเขาไม่ยก เขายังไม่ยอม ตอนนี้เขาไม่ได้ตีตลาดแบบตัวเรือธงนะนี่เขาตีตลาดราคากลางๆนะครับผมแล้วก็ใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 7 Gen 3ก็ราคากลางๆนะใครสนใจก็จัดได้ค่าย HTC นะครับผมแล้วก็ ถ้าเห็นนะครับทางแบรนด์นะก็ส่งมาได้นะครับ ช่อง 30,000 กี่ subscribe วะ 30,000 กว่า subscribe ครับ แต่ว่าโดนระงับการสร้างรายได้ไป 90 วันก็ตีเป็น 3 เดือนครับครึ่งเกือบเกือบครึ่งปีครับตอนนี้ เงินหลักก็มาจากสปอนเซอร์ครับ ตอนนี้เข้าแล้วครับ เพราะว่าไม่มีเข้าเลย <laughs> ใน TikTok ก็ไม่มีสปอนเซอร์ก็ไม่เข้าหนูเข้าเราไว้ไม่ตอบไม่ได้ยังไม่เข้าเลย เงินหายากมาก ผมบอกเลยนะ โดน เล่นอีก โอ้โห ระงับการสร้างรายได้ผมนี่เจริญ นะครับน้องนะ พี่ขอโทษนะครับ พี่เปิดรับสมัครงานไปพี่ยกเลิกแล้วครับใครดูคลิปนี้ไหม เฮ้ยเราว่าแต่มาทำแต่พี่ได้นะฟรีๆเราจะดังไปด้วยกัน ถ้าเรารวยนะ ก็โอเค ฟังสเปคคร่าวๆกันก่อนเลยนะครับผมเนาะ ก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับผมว่าตอนนี้ใช้ชิปเล็ต ลิ้นก็พันกันเก่งเอฟเฟกต์มันมีให้แก้ด้วย ตอนนี้ใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 7 Gen 3 นะครับผมทุกคนเนาะก็เอาง่ายลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเล่นเกมสบายๆ บอกไว้แค่นี้ แล้วก็ตัวท็อปนะครับผมมา ตัวแรมสูงสุดเลยบอกแค่นี้เลยว่าตัวแรม12 เลยทีเดียวเชียว เอ้าในรุ่นเดียวช่วย ความจุเนี่ย แรม12 storage นี่ยังไม่มีการบอกมาออกมานะ แต่คาดว่าล้านเปอร์เซ็นต์ล้าน บอก10 ล้านเปอร์เซ็นต์ก็รับประกันได้ว่าใช้ Android 14 แน่นอน ใช่ แน่นอน ใครสนใจอะเนาะก็เข้าเป็นสาวกอารยธรรมก็ <laughs> ซื้อได้ ซื้อแล้วก็มาพูดคุยกันได้นะ มีรูปหลุดอยู่ หนึ่งรูปสองรูปตอนนี้นะเป็นรูป render ตัวเครื่องนะครับคนเนาะ เราก็มีเครื่อง dummy นะให้ดูอยู่ คือแน่นอนว่าเปิดตัวแน่นอนนะครับ อ๋อแล้วก็ตัวนี้เป็นเวอร์ชันอาวุธเวอร์ชัน 5.3 ด้วย ถือว่าใหม่นะโคตรใหม่เลยอ่ะ HTC ตอนนี้รู้สึกประสบการณ์ที่หายไปนะผมว่าเอาไปเก็บประสบการณ์ อาจจะนะอาจจะ แล้วก็ตอนนี้หน้าจอเป็นจอโค้งนะครับผมเนาะ ขนาดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เขาไม่ได้บอกอีกแล้ว นะเขาไม่ได้บอกขนาดอะไร แต่เขาบอกเป็นหน้าจอแบบเจาะรูนะครับผมเนาะกล้องอ่ะอยู่ตรงกลางเครื่องแน่นอนอยู่แล้วแหละ นะเป็นกล้องเซลฟี่มีปุ่มพิเศษด้วยนะไปตั้งระดับได้เลยปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงไอ เหมือนไอโฟนอ่ะปิดเสียงเพิ่มปิดเสียงเปิดเสียงเนี่ย ปรับแล้วแต่หมดเลยเขาบอกมันโคตรล้ำ เอาจริงๆนะ แล้วก็มี GPS มีอะไรแน่นอนมีอยู่แล้วนะครับผมเนาะ สบายสบาย ใครอยากซื้อก็รอนะครับผมรอกันได้เลยเนาะ เพราะว่า นี่ขึ้น นี่เข้าช่วงสาระกันหน่อยแล้วกัน โอเคนะครับผมเนาะก็อย่างที่ทราบกันก็ ตอนแรกนะนี่ผมพูดตอนแรกกันเลยนะครับผมเนาะ คือมันจะไม่เหมือนปัจจุบันนี้ก็คือ Samsung iPhone อันที่สามนี่ Oppo หรือ Vivo แล้ววะจะไม่ได้ละนะก็เนี่ยเมื่อก่อนนะครับ มันเป็นอย่างนี้ อันดับไม่ใช่อย่างนี้เลย อันดับแรกคือ โนเกียโนเกียรู้สึกว่าเป็นแต่มีโนเกีย ลูเมีย แล้วก็ iMobile iMobile ค่าในประเทศไทยนะแต่ค่าในโลกนะ ก็ ค่าในโลกเลยก็จะเป็นโนเกียHTC ลงมา HTC นะ HTC เนี่ยเอาง่ายๆคือเปรียบเสมือน iPhone ในยุคนี้ นะ ใช่อย่างนั้นเลย ก็มี HTC Nokia HTC แล้วก็ ไอตัวแป้นพิมพ์อ่ะยังจำไม่ได้ละอ๋อคิดออกพอดีเลย BlackBerry นะครับอันนั้นก็ตัว เอาง่ายๆเปรียบตอนนี้เมียHTC กับ BlackBerry อ่ะiPhone เลยเทียบได้เลย เพราะว่าไอตัวเนี้ยไอ BlackBerry อ่ะพี่ผมเคยใช้อยู่พี่สาวคนโตเนาะ เคยใช้อยู่ ผมบอกเลยว่าเอาเรื่องหนาราคาเมื่อก่อนเนี่ย เอาทุกคนง่ายๆเมื่อก่อนทองบาทละ 3,000 4,000 ซื้อโทรศัพท์เครื่องเป็นหมื่นสองหมื่นอ่ะเอาไงล่ะแพงนะ ปะเนี่ย รู้สึกว่าตอนนั้นนะiPhone นะ อยู่ที่อันดับที่6อันดับที่6ซัมซุงนี่นะ5หรือ4นี่จำไม่ได้ละแต่ว่าขยับ ลงมาเรื่อยๆเพราะว่าหลายเรื่องหลายราวเนาะก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้รูปมี2รูปรอบ8นาทีโอเค ฝากจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยไปกดติดตามช่อง Sumet IT V2 ด้วยนะครับเพราะว่าตอน ช่องเนี้ยช่องหลักเนี่ย โดนระงับการสร้างรายได้ไป90วันตีว่า3เดือนก็ <sighs> นะสปอนเซอร์เข้าได้นะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างยังเหมือนเดิม เรทก็ถูกเหมือนเดิมนะครับเข้าได้ คือตอบแชทลูกค้าไปลูกค้ายังไม่อ่านมาเลยครับ <laughs> ติดต่อมาได้นะผมอ่านเองตอบเองอะไรเองครับตอนนี้ไม่มีเงินจ้างคนแล้วบ๊ายบายนะครับทุกคนเนาะฝากกันกดติดตามนิดนึงนะครับเนาะแล้วก็กดติดตามช่อง Sumet IT V2 ด้วยเป็นช่องผมเองนะครับเนาะบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับจุ๊บ
Are you ready?